คราวนี้เรามาดูวิธีการทำโฆษณาเจ้า Lead Generation ตัวนี้นะครับ หน้าจอนี้ผมให้ดู Output ก่อนนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำโฆษณานี่คือหน้าตาของ Lead Generation นะครับ ก็คล้ายๆกับ Lead Generation เอ้ยคล้ายๆกับข้อความโฆษณาอื่นๆของบน Facebook นะครับ คุณมีข้อความโฆษณาสามารถใส่ได้นะครับ มีภาพโฆษณา มีปุ่ม call to action นะครับ ในที่นี้ผมใช้คำว่า sign up หรือลงทะเบียนนะครับ ความต่างก็คือถ้ามีคนสนใจที่โฆษณาคลิกไปที่ปุ่มหรือภาพโฆษณานะครับ ก็จะไปที่หน้าลงทะเบียนเลย หน้านี้ Facebook เขาเขาสร้างมาให้คุณนะครับ ตามข้อมูลที่คุณต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อ นามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Facebook เขาจะ auto อัตโนมัติในการที่จะกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย เพราะ Facebook รู้ชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลของผู้ใช้งาน Facebook อยู่แล้วนะครับ พอลูกค้าเห็นข้อมูลครบถ้วนก็กดส่ง ก็ข้อมูลเหล่านี้ก็จะไปส่งไปที่หน้าแฟนเพจของคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงผลลัพธ์อยู่บนหน้าแฟนเพจให้คุณเห็นในในตอนสุดท้ายนะครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการทำโฆษณาให้ได้โฆษณาตามหน้าตาแบบนี้นะครับ เริ่มแรกอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟัง คุณต้องใช้ AdWords Manager หรือตัวจัดการโฆษณาของ Facebook ในการทำโฆษณานะครับ คุณสร้างแคมเปญโดยเลือกแคมเปญที่ชื่อว่า Lead Generation นะครับ ตามภาพเลยนะครับ พอคุณคลิกเข้าไปที่ Lead Generation เขาจะให้ตั้งชื่อจะตั้งชื่อแคมเปญอะไรก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Lead Generation แล้วกด Continue ครับ ก็จะเหมือนพอเข้ามาหน้านี้ ถ้าคุณเคยทำโฆษณาบน Facebook อยู่แล้ว ก็จะเป็นการทำโฆษณาแบบปกตินะครับ คุณเลือกคุณสร้าง Advert Set ก็คือใส่ข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ นี่คือกลุ่มเป้าหมายที่ผมเลือกนะครับ คุณใส่ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนเงินโฆษณาต่อวัน วันเวลาที่โฆษณาจะแสดงนะครับ วันเริ่มต้นวันสิ้นสุด ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้คุณอาจจะปล่อยให้เป็นแบบที่ Facebook เขาแนะนำมาก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่อะไรหรือไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ หลังจากนั้นกด continue คุณก็จะมาที่เลเวลที่เรียกว่า advert นะครับ คือเลเวลของตัวโฆษณานั่นเอง คุณสามารถโฆษณาแบบนี้สามารถทำได้หลากหลายนะครับ แต่ตัวที่ผมทำเนี่ยผมเลือกแค่ภาพภาพเดียว คุณสามารถจะเลือกภาพหลายภาพที่เป็นแบบเลือกเลื่อนๆได้นะ carousel นะครับ หรือจะเป็นวิดีโอก็ได้ แต่ผมใช้ภาพภาพเดียวนะครับ เพราะมันง่ายดีนะครับ คุณเลือกมาที่ single image ภาพนั้นนะฮะ แล้วก็กด add more image ก็คืออัปโหลดโฆษณานะครับ ก็สามารถจะอัปโหลดโฆษณาได้ ภาพที่ขนาดภาพที่ Facebook แนะนำนะครับ อยู่ที่ พันสองร้อย คูณด้วย หกร้อยยี่สิบแปด พิกเซลนะครับ ภาพนี้จะทำให้แสดงออกมาสวยพอดีเลยนะครับ หรือจะเป็นภาพไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้ แต่ขอให้มีอัตราส่วน หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ พอคุณอัปโหลดภาพขึ้นเรียบร้อย ก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คุณก็ต้องมาใส่กรอกข้อความโฆษณาของคุณ เริ่มตั้งแต่ headline text และใส่ call to action นะครับ ปุ่ม call to action สามารถเลือกได้ คุณก็เลือกจาก drop down ที่เขามีนะครับ คุณสามารถใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ลิงก์ของเว็บไซต์ก็ได้นะครับ อพอคุณใส่ข้อมูลเรียบร้อย คุณจะไปดูทางด้านขวามือนะครับ คุณก็จะเห็นว่าตัวอย่างโฆษณาที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับ คุณสามารถจะปรับเปลี่ยนข้อความต่างๆ เพื่อให้มันแสดงออกมาได้ได้ดูดูดีนะครับ หลังจากนั้นคุณก็เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะครับ ถัดจากนี้ไปคือวิธีที่คุณต้องสร้างฟอร์มการกรอกข้อมูลนะครับ เผอิญว่าในหน้าจอนี้ผมเคยสร้างฟอร์มอยู่แล้วก็จะมีข้อมูล แต่ถ้ามุดคุณเพิ่งทำครั้งแรกก็จะไม่มีข้อมูลนะครับ คุณไปที่ปุ่ม new form เป็นการสร้างฟอร์มอันใหม่นะครับ กดลงไปนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ วิธีง่ายๆ คือคุณเลื่อนในนี้ไปทางซ้ายเลยครับ เราจะไม่ใช้ option ตัวนี้นะครับ welcome screen เราไม่ใช้นะครับ มาสิ่งที่คุณต้องกรอกก็คือมี question privacy policy แล้วก็ thank you screen นะครับ ไปที่ question ครับ ไปที่ question นี่ก็คือข้อมูลที่คุณต้องการนั่นเอง ข้อมูลที่คุณต้องการอยู่แสดงในฟอร์มนะครับ ในเคสของผมผมต้องการแค่อีเมล ชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แต่จริงๆจะมีข้อมูลอื่นๆอีกนะครับ คุณสามารถที่จะเลือกได้แล้วมันจะไปแสดงในฟอร์มนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็ไปที่ตัวถัดไปนะครับ Privacy Policy Facebook เขาบังคับนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเก็บข้อมูลของลูกค้า เพราะงั้นเราก็ต้องบอกนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งคุณผมได้เขียนนโยบายนี้อยู่ในเว็บไซต์นะครับ เราก็ต้องเอาลิงก์ของเว็บไซต์หน้านั้นมาใส่นะครับ ถ้าคุณนึกไม่ออกว่านโยบายความเป็นส่วนตัวเป็นอย่างไรนะครับ คุณอาจจะ search หาจากอินเทอร์เน็ตได้ แล้วคุณก็เอาข้อนโยบายของเขาเนี่ยคล้ายๆกับ Copy แล้วก็มาแก้ไขให้เหมาะสมกับเว็บไซต์ของคุณ แล้วก็ใส่ลงไปในเว็บไซต์นะครับ แล้วคุณก็สร้างลิงก์ขึ้นมาหนึ่งลิงก์เพื่อจะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ คุณจำเป็นต้องมี privacy policy หรือนโยบายความเป็นส่วนตัวในการทำโฆษณาตัวนี้นะครับ เมื่อคุณได้แล้วก็มาหน้า thank you หน้า thank you คือหน้าสุดท้ายหลังจากที่ลูกค้ากรอกฟอร์มแล้ว เราสามารถแสดงอีเมลเอ้ยแสดงเว็บไซต์นะครับ เพื่อให้ลูกค้าคลิกสนเพื่อถ้าเขาสนใจคลิกไปที่เว็บไซต์เราได้ เราก็ใส่เว็บไซต์ของเราลงไป พอคุณกรอกข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ ก็คือโฆษณาคุณใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับ คุณสามารถที่จะตรวจสอบหน้าตาของโฆษณาได้ทางด้านขวานะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย คุณก็พอคุณเช็คข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อย คุณก็กด place order นะครับ ก็คือการ confirm ที่จะทำโฆษณานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นโฆษณาก็จะแสดงปกตินะครับ จนถ้าคุณจะอยากจะเห็นว่ามีใครกรอกข้อมูลบ้าง และข้อมูลจะจะดาวน์โหลดมายังไงนะครับ ข้อมูลที่ลูกค้ากรอกมาเนี่ยมันจะไปเก็บไว้ในหน้าแฟนเพจของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณที่เป็นแอดมินสามารถจะดูข้อมูลตัวนี้ได้ คุณไปที่แฟนเพจของคุณดูเมนูด้านบนนะครับ ทางด้านขวาที่เรียกว่า Publishing Tools คุณคลิกไปที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็คุณจะเห็นอีกหน้าหนึ่ง คุณไปดูเมนูทางด้านซ้าย Form Library นะครับ พอคุณคลิกเข้าไปเนี่ย Library นะครับ พอคุณคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะมีข้อมูลของการกรอกข้อมูลของฟอร์มต่างๆ อยู่ ถ้าคุณจำมันจะมีชื่อฟอร์มอยู่ที่คุณตั้งไว้นะครับ คุณสามารถจะมาอยู่ทางด้านขวา คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลได้เลย พอคุณคลิกที่ดาวน์โหลดตัวนี้จึง ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลือกเป็นวันๆไป หรือคุณจะเลือกเป็นช่วงของวันก็ได้ พอคุณคลิกดาวน์โหลด มันก็จะเขาก็ดาวน์โหลดข้อมูลมาอยู่บน Excel นะครับ คุณก็จะได้ข้อมูลของลูกค้าตามตามข้อมูลที่คุณเลือกไว้ในหน้าฟอร์มนะครับ นี่เป็นวิธีสร้าง lead generation และวิธีที่จะดาวน์โหลดข้อมูลออกมานะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของเรามาจนถึงตอนนี้ การทำโฆษณาบน Facebook คุณต้องเริ่มจากวัตถุประสงค์ในการทำโฆษณานะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบการทำโฆษณาที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการ Lead Generation ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ในการเลือกรูปแบบการทำโฆษณาที่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณต้องการชมวิดีโอของเราอย่างต่อเนื่อง คุณสามารถกดปุ่ม subscribe ปุ่มติดตามได้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ครับ ผมอนันต์สมสะอาด SME JUMP ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ครับ